ที่วัดป่าสุคะโตนี่เรา นะตื่นแต่เช้ามืด แล้วก็ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะเป็นกิจกรรมดีๆนะ สวดมนต์แล้วก็ฟังธรรม แต่หลายคนที่ไม่คุ้นนะก็อาจจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องลำบาก นะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องตื่นเช้า ขนาดนี้ บางทีก็พานคิดไปถึงว่าเอ๊ะทำไม ต้องมาลำบากนะต้องมา ปฏิบัติธรรม นะไม่พูดไม่คุยกัน ทำไปทำไมนะ อาจจะนึกไปถึงว่าโอ้เสียเวลานะ5 วัน 7 วันนะ ถ้าอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ มันเกิดความลังเลสงสัยขึ้นมา หรือบางทีก็รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่ที่จริงสิ่งที่เราทำนี่นะ เวลาที่เราสละมาเพื่อมาที่นี่ มันมีคุณค่ามีความสำคัญนะ ถ้ามันมีความสำคัญอย่างไรนะ เดี๋ยวจะเล่า มันเป็น เรื่องเล่านะสมัยโบราณ มีขโมยคนหนึ่งนะ เดินทาง พร้อมกับเศรษฐีนะ ร่วมเดินทางมาด้วยกัน แล้วก็ มักจะ ได้พักอยู่ในห้องเดียวกัน นะ อยู่เสมอ ขโมยเนี่ยพอรู้ว่าผู้ชายที่ร่วมเดินทางด้วยเป็นเศรษฐี แกก็ มีความโลภนะอยากจะขโมยทรัพย์สินเงินทองของเศรษฐี ทุกวันเนี่ยทุกครั้งที่ได้พักห้องเดียวกัน เวลาจะไปกินอาหารเช้าเนี่ย ขโมยก็จะบอกเศรษฐีว่า ให้เศรษฐีลงไปกินก่อนนะ เดี๋ยวตัวเองเข้าห้องน้ำ แล้วเดี๋ยวก็จะตามไป พอเศรษฐี ลงไปกินอาหาร ขโมยก็ ออกมาค้นของ ค้นหาทรัพย์สมบัติ ซึ่งเชื่อว่าเศรษฐีต้องเอามา มากมายหรืออย่างน้อยก็ พอที่จะ เป็นกำไรเป็นทุนให้กับตัวเองได้ ค้นกระเป๋าก็หาไม่เจอ นะ ค้นตาม ที่นอนใต้ที่นอนก็หาไม่เจอ ก็คิดว่าเศรษฐีนี่คงจะ เอาติดตัวไปด้วย วันต่อมาก็ใช้อุบายเดียวกันนะ แต่ก็ยังหา สมบัตินะหรือหาเงินทองนะของเศรษฐีไม่เจอ แล้วก็แน่ใจด้วยว่าเศรษฐีนี่ก็ไม่ได้เอา ข้าวของติดตัวไปด้วยเพราะว่าลงไปตัวเปล่า เป็นอย่างนี้อยู่ 2-3 วันนะ แล้วก็ทุกครั้ง ทุกวันก็คว้าน้ำเหลวนะขโมยก็ไม่สามารถจะ หา ทรัพย์สมบัติของเศรษฐีหาเงินทองหา เพชรหรือว่า สิ่งมีค่าของเศรษฐีได้ จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง ก่อนที่จะแยกจากกันเนี่ย ขโมยก็ อดรนทนไม่ได้นะก็เลย ถามเศรษฐีว่าเนี่ย ถามจริงๆเธอนะ ข้าวของเงินทองเนี่ยของคุณเนี่ย เอาไปเก็บไว้ไหน แล้วก็เล่านะว่าเนี่ยทุกครั้งที่ เศรษฐีลงไปกินอาหารเนี่ย ข้างล่างเนี่ยตัวเองก็ค้นหากระเป๋าหา เงินทองที่คิดว่าคงจะซุกซ่อน นะ อยู่ตามที่ต่างๆเช่นที่นอน ใต้ที่นอนหรือว่าตามข้างฝาต่างหาไม่เจอ ถามจริงเลยนะ เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนนะ แล้วก็สารภาพนะว่าตัวเองนี่ก็เป็นขโมย แต่มันอยากจะรู้จริงๆนะ เศรษฐีก็เลยเฉลยว่า เขาเองก็รู้ตั้งแต่แรกนะว่าเนี่ย ขโมยต้องการ จะ เอาทรัพย์สมบัติเอาเงินทองเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่ขโมยนะบอกว่าเนี่ยขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงตามไปเนี่ยนะ เศรษฐีก็เอาเงินของเขาเอาของมีค่าเขาเนี่ย ไปใส่ไว้ใต้หมอนของขโมย นะ ขโมยเนี่ยค้นทุกที่เลยนะ แต่สิ่งที่จุดที่ไม่ได้ค้นก็คือใต้หมอน ของตัวเอง นะ ทำไมถึงไม่ค้นนะเพราะว่ามันใกล้ตัวเกินไป นะ โจรนี่ไม่เฉลียวใจว่าไอ้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดนี่นะมันอาจจะมีของมีค่าก็ได้ นิทานเรื่องนี้เนี่ยเขาสอนว่าคนเราเนี่ยมักจะมองข้ามสิ่งที่ใกล้ตัว คนทุกวันนี้เนี่ยรู้เรื่อง ไกลตัวรู้เรื่องนอกตัวเยอะ แต่ว่าสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ย คือเรื่องของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจตัวเองเนี่ยมองข้าม นะ เรามองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดไป ทั้งที่ ใจเนี่ยนะมัน เป็นสิ่งที่บงการความสุขและความทุกข์ของเรา มากยิ่งกว่าสิ่งใด เรามักจะมองข้ามนะใจของเรา เราไปจดจ่อสิ่งภายนอก แล้วเราก็มักจะทุกข์ก็เพราะสิ่งภายนอก เรามักจะทุกข์ก็เพราะ การที่เรามองข้ามสิ่งภายนอกเนี่ยเรามองข้ามสิ่งที่อยู่ในใจเรา ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งภายนอก จำเป็นมากนะที่เราจะต้องกลับมา รู้จักจิตใจของเรา เรื่องน้อยๆก็รู้ทันนะเวลาใจของเราเนี่ย มัน เกิด อาการต่างๆขึ้นมา เพราะความทุกข์เนี่ย ทุกข์กายนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าทุกข์ใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ แล้วคนเราเนี่ยมักจะ คิดว่าที่ทุกข์ใจเนี่ยเพราะสิ่งภายนอก เรามัวแต่ส่งจิตออกนอกนะ แต่ลืมใจของเรา และปล่อยให้ใจของเราเนี่ยนะ ถูก อารมณ์ต่างๆที่เป็น อกุศล มาครอบงำ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำ บางทีก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ มันมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นตำนาน เป็นเสี้ยวชีวิตหนึ่งของท่านเว่ยหลางนะท่านเว่ยหลางนี่ท่านเป็น สังฆปรินายก ของลัทธิฌาน ในประเทศจีนฌานหรือฉานเนี่ย พอมาถึงญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่าเซนนะ เซนนี่เรารู้จักกันดีแต่ฌานนี่เราไม่ค่อยรู้จักนะแต่ว่าให้รู้ว่าเนี่ยมันต้นกำเนิดของเซนเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยก็มาจากฌานหรือฌานในจีน และท่านเว่ยหลางนี่มีชื่อเสียงมากนะ เพราะว่าท่านมีประวัติที่ เรียกว่าประหลาดไม่เหมือนใครเช่นอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่เพียงแค่ได้ฟังธรรมที่มีคนสาธยาย ขณะที่กำลังขนฟืน นะ ก็บรรลุธรรมเลย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ฉลาดมาก แล้วก็ ความฉลาดของท่านเนี่ยก็ทำให้ท่านเนี่ย เดือดร้อน เพราะว่า คนที่อิจฉาท่านเนี่ยมี ท่านก็หนีนะ หนีภัยแล้วก็มาที่กวางเจา มาที่วัดกวงเซี่ยว วัดกวงเซี่ยวนี่เป็นวัดโบราณนะ จนถึงวันนี้วัดนี้ก็ยัง อยู่แล้วก็ ยังมีพระแล้วก็ยังมีคนมากราบไหว้ ในเมืองจีนเนี่ยวัดที่อายุเป็นพันปีเนี่ยมีเยอะมากถือเป็นเรื่องธรรมดา เมืองไทยเราวัดอายุแค่ 200-300 ปีเราก็ตื่นเต้นกันละ นะ อย่างวัดอรุณเนี่ยอายุ200ปีโอ้เราก็ตื่นเต้น นะแต่เมืองจีนหรือญี่ปุ่นนี่วัดอายุขนาด 200-300 ปีนี่ธรรมดามาก วัดกวงเซียวนี่พันกว่าปีแล้ว 1,200 1,300 ปีแล้ว อาตมาก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม วันนี้ก็ ตอนที่ท่านเว่ยหลางมาเนี่ยตอนนี้ยังเป็นโยมอยู่ กำลังมีการแสดงธรรมโดยอาจารย์ที่มีชื่อเสียงคนก็มาฟังเต็มศาลาแล้วก็ล้นออกไปข้างนอก ระหว่างที่คนกำลังฟังธรรมกันอยู่นะก็มี ผู้ชายคนหนึ่งนะแกไปสังเกตเห็นธงเนี่ย ที่ใกล้ๆศาลาเนี่ยมันไหว ก็เลยพูดกับเพื่อนว่าเนี่ยธงมันไหว เพื่อนบอกเพื่อนดูแล้วก็บอกไม่ใช่ธงไหวลมมันไหวต่างหาก ก็เลยเถียงกันว่าตกลงเนี่ยธงไหวหรือลมไหว ทีแรกก็เถียงกันสองคน ตอนหลังก็มีคนมาถือหางทั้งสองฝ่าย กลายเป็นคนกลุ่มใหญ่มากขึ้นที่ถกเถียงกัน ว่าลมไหวหรือธงไหว และยิ่งเถียงกันก็ยิ่งมีอารมณ์นะ มีอารมณ์ขุ่นมัวก็เริ่มเถียงกันเสียงดังมากขึ้น จู่ๆก็มีเสียงจากท่านเว่ยหลังนะดังออกมาว่า ใจของท่านต่างหากที่ไหว พอได้ยินเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายนี่อึ้งเลยหยุดเลยนะ ได้สติ ตอนนั้นเนี่ยมัวแต่สนใจเถียงกันนะเรื่องธงไหวหรือลมไหว ลืมดูใจว่ากำลังโกรธกำลังโมโห นะ ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนี่ทำท่าจะ อาจจะถึงขั้นเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันละ อันนั้นแหละนะคือ จุดที่ทำให้คนมาสนใจท่านเว่ยหลางนะ คนเราเนี่ยนะ ก็ไม่ต่างจาก คนสองกลุ่มนะที่เถียงกันนะว่าลมไหวหรือธงไหว มันไม่สำคัญเท่ากับว่าใจเราเนี่ยไหวหรือเปล่า บางทีเราถกเถียงจะเป็นจะตายถึงขั้นทำร้ายกัน นะ บางทีถึงขั้นตัด เพื่อนตัดมิตร หรือบางทีตัดพ่อตัดลูกนะ เพียงเพราะว่า มีความเห็นต่างกันเรื่องการเมืองมีความเห็นต่างกันนะเกี่ยวกับเรื่อง กีฬาหรือทีมฟุตบอลนะหรือคนมีความเห็นต่างกันเกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมือง อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่ามองข้ามนะ มองข้ามใจของตัว แล้วคนเราเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยที่เกิดกับใจเนี่ยนะ มันล้วนแล้วแต่เป็นเพราะเราเนี่ยละเลย จิตใจของตัวเอง อย่างที่บอกนะว่าคนเราเนี่ยมักจะคิดว่าเราทุกข์เพราะ สิ่งภายนอก มีเสียงดัง เสียงรถยนต์เสียงมอเตอร์ไซค์ เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาก็ไปโทษเสียงนั้น นี่ก็เพราะลืม ดูใจของเรา นะใจของเราเนี่ยนะ มันเป็นตัวการเป็นสาเหตุสำคัญต่างหากที่ทำให้เป็นทุกข์ เคยได้ฟังเรื่องของหลวงปู่บุตรดาไหม หลวงปู่บุตรดาเนี่ย ท่านเป็นพระ โบราณนะมรณภาพไปเมื่อ20ปีที่แล้ว ตอนที่มรณภาพก็อายุ100ปี เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันก็ประมาณสัก 50-60 ปีที่แล้ว มีวันหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ให้มาฉันเพลที่กรุงเทพ ท่านก็เดินทางจากสิงห์บุรีมา พอฉันเพลเสร็จนะ ท่านก็จะกลับวัด ญาติโยมเจ้าภาพก็บอกว่า อยากให้ท่านพักสักหน่อยเพราะว่า สิงห์บุรีมันไกลนะสมัยนั้นถนนมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่รถก็ ความเร็วก็ต่ำ หลวงปู่ก็แก่แล้ว80แล้วมั้ง ก็ขอให้ท่านพักจัดหาห้องให้ ท่านก็ เอนหลังแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ 3-4 คนมานั่งเป็นเพื่อน เผอิญ ห้องที่หลวงปู่พักเนี่ยนะมันติดกับ ห้องแถวมันติดอยู่กับร้านโชห่วย นะมันติดอยู่กับร้านโชห่วย ร้านขายของชำ เจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นคนจีนคนจีนสมัยก่อนเนี่ย ก็จะ สวมเกี๊ยะเป็นเกี๊ยะไม้ เกี๊ยะไม้เนี่ยเวลาเดินมันก็ดังโดยเฉพาะเวลาขึ้นบันไดเนี่ยนะ บันไดไม้เสียงก็ยิ่งดัง เสียงก็ดังเข้ามาถึงในห้อง ที่หลวงปู่บุตรดานะจำวัดอยู่ ลูกศิษย์ได้ยินก็ไม่พอใจก็พูดบ่นว่าเนี่ยเดินเสียงดังจังเลย ไม่เกรงใจกัน หลวงปู่ท่าน ดูเหมือนจำวัดแต่ที่จริงท่านไม่ได้หลับหรอก ท่านได้ยินก็เลยเปรยขึ้นมาเบาๆว่า เขาเดินเขาอยู่ดีๆ เราเอาหูไปลองเกี้ยเขาเอง นะ ลูกศิษย์ก็เลยได้คิดเลยอ๋อ เวลาเสียงดังและเรามีความหงุดหงิดเนี่ย ตัวการจริงๆไม่ใช่เป็นที่เสียง นะแต่เป็นที่ใจเรา ใจที่ไม่มีสติเมื่อใจไม่มีสติหูก็เลยหาเรื่องหูมันก็เลยไปลองเกี้ย นะ มันก็เลยเป็นทุกข์ ถ้ามีสตินะ ไม่ปล่อยให้หูไปลองเกี้ยหรอกหรือผู้อย่างคือไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยไปจดจ่ออยู่ที่เสียงนั้นหรอก เสียงดังนะ ถ้าใจไม่จดจ่อเนี่ย มันทุกข์ไหม หรือว่าถ้าใจเนี่ยไม่ผักใส นะ มันทุกข์ไหม เวลารถติดแล้วเราหงุดหงิดเนี่ยมันไม่ใช่เพราะรถติด ทีเดียวนะ แต่เป็นเพราะใจที่ไม่ชอบรถติดใจที่ผักใส ใจที่ ไม่อยากเห็นใจที่กำลังร้อนรุ่ม เพราะเนี่ย จิตมันคิดไปแล้ว จิตมันปรุงแต่งไปแล้ว ว่าถ้าติดอย่างนี้ไปนานๆนะเดี๋ยวจะไปส่งลูกไม่ทันเดี๋ยวจะไปทำงานสายเดี๋ยวจะผิดนัดสำคัญเดี๋ยวจะตกเครื่องบิน ไอ้ที่ปรุงเนี่ยเกิดขึ้นหรือยังยังไม่เกิดนะแต่ปรุงไว้แล้ว นะเรียกว่าจินตนาการไปแล้วพอจินตนาการไปเป็นไง ทุกข์เลยหงุดหงิดเลย รถติดไม่ได้ทำให้เราจิตตกนะแต่เป็นเพราะว่าไอ้การปรุงแต่งของจิตนี่แหละ จิตที่คิด ไม่เป็นลบเป็นพายจิตที่คิดลบคิดร้าย นะอันนี้แหละนะคือตัวการที่ทำให้ทุกข์ และคนส่วนใหญ่ก็ไม่เคย มองเห็นตรงนี้เลย ไม่เคยเฉลียวใจเลยว่าไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้ทุกข์ เพราะอะไร เพราะมองข้าม มองข้ามเพราะอะไรเพราะมันใกล้เกินไป นะไม่ต่างจากขโมยที่ไม่เคยมาสนใจพลิกหมอน นะ ที่ตัวเองนอนทุกคืนทุกคืนเลย มันใกล้เกินไป นะ ทุกข์ที่สุดนะก็เพราะใจนะ สุขที่สุดก็เพราะใจ นะ และที่จริงแล้วเนี่ยนะจะว่าเป็นเพราะใจก็ไม่ถูกนะ แต่เป็นเพราะว่าต้องพูดให้ถูกว่าเป็นเพราะว่าจิตเนี่ยไม่ได้รับการฝึก จิตไม่ได้รับการใส่ใจมันก็เลย เปิดช่องให้อารมณ์ที่เป็นอกุศลหรือความคิดลบคิดร้ายเนี่ยเข้ามาครองใจ นะ ไอ้ความคิดและอารมณ์เหล่านี้ซึ่งเราเรียกรวมๆว่ากิเลส มันเป็น ภัยที่ร้ายแรงที่สุดของคนเรา พุทธเจ้าตรัสว่าภัยมีสองชนิดคือภัยที่เปิดเผยกับภัยที่ปกปิด ภัยที่เปิดเผยก็เช่น ภัยธรรมชาติ ผู้ร้าย หรือว่า ดินฟ้าอากาศนะที่มัน รุนแรง สิงสาราสัตว์งูเงี้ยวเขี้ยวขอพวกนี้คือภัยที่เปิดเผย พวกนั้นคือภัยนอกตัว ภัยชนิดหนึ่งคือภัยที่ปกปิด ก็ได้แก่ ความโลภความโกรธความถือตัวความอิจฉาริษยา นะความหลง ไอ้พวกนี้แหละคือ ภัยที่คนมักจะมองข้าม อะไรเวลาทุกข์เนี่ยนะ ก็จะไปโทษ พ่อแม่มั่งโทษเพื่อนร่วมงานบ้าง โทษเจ้านายบ้าง โทษเสียงดังบ้างโทษดินฟ้าอากาศโทษการเมืองโทษภาวะเศรษฐกิจ แต่ลืมดูใจ นะ ใจที่มันถูกอารมณ์อกุศลครอบงำใจที่ปรุงแต่ง ไปถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดหรือว่าไปหวนนึกถึง อดีตความ เจ็บปวดนะที่ผ่านไปแล้วเป็นปีเป็น10 ปีแล้วก็ยังไม่รู้จักวาง ที่ใจนี่นะถูกอารมณ์เหล่านี้ครอบงำได้เพราะมันไม่มีสติ ไม่ได้รับการฝึกสติมา พุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ ไม่ได้รับการฝึกฝนหรือจิตที่วางใจหรือวางไว้ผิดเนี่ย ย่อมก่อความเดือดร้อนความฉิบหายเนี่ย ให้กับเรา ยิ่งกว่าโจรกับโจรทำร้ายกัน หรือยิ่งกว่าศัตรูกับศัตรูทำร้ายกัน เวลาศัตรูมันทำร้ายกันเนี่ยมันทำร้ายกันหนักนะแต่ว่าก็ ความเสียหายก็ไม่ร้ายเท่ากับ จิตของเรา นะที่วางไว้ผิดหรือฝึกไว้ไม่ถูกต้อง หรือไม่ได้ฝึกเลย อันนี้เราก็เห็นได้ทั่วไปนะ ข่าวคราวที่เราได้อ่านได้เห็นทาง หนังสือพิมพ์ทาง Facebook นะทางเว็บต่างๆเนี่ย เรื่องของคนที่ ไปทำร้ายผู้อื่น หรือว่าทำร้ายตัวเองเช่นฆ่าตัวตาย นะ คนที่ฉลาดแต่ว่า ก็ ไม่สามารถจะ พาตัวให้อยู่รอดปลอดภัยได้ หาเรื่องใส่ตัว สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองพวกนี้เนี่ย เป็นเพราะ จิตที่ไม่รับการฝึกอย่างถูกต้อง ไปฝึกในเรื่องการคิดเก่งนะ แต่ว่าวางความคิดไม่ได้ คิดเก่งคิดได้ทั้งวัน แต่วางความคิดไม่เป็นก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เลยฟุ้งซ่านก็เลยเป็นบ้า นะ จนกระทั่ง ถูกความคิดมันชักนำลากพาไป นะถึงกับขั้นไปทำร้ายคนอื่นไปกระทำชำเรา นะไปปล้นจี้ไป ทำสิ่งที่ ก่อความเดือดร้อนตามมาในเวลาไม่นาน หรือไม่เช่นนั้นก็พาตัวเองเนี่ยโดดลงจากตึก นะโดดลงจากสะพานฆ่าตัวตาย ความคิดมันพาไปทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครไปบังคับไม่มีใครชักชวนให้เราทำ หรือถึงชักชวนแต่เราไม่เชื่อเราก็มีสิทธิ์ทำได้ แต่คนก็ทำ เพราะอะไรนะก็เพราะไอ้อารมณ์ เพราะความคิดที่มันปรุงแต่ง นะจนกระทั่งคุมไม่อยู่ ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดจากการที่จิตเนี่ยไม่มีสติ สติเป็นเครื่องรักษาจิตถ้าไม่มีสติเป็นเครื่องรักษาจิตเนี่ยอารมณ์พวกนี้ มันก็มาครอบงำจิตแล้วก็บังคับ ให้เราพูดร้ายให้เราทำร้าย ให้เราทำในสิ่งที่มัน เลวร้ายนะ งั้นที่เรามาเนี่ยก็เพื่อมาฝึกจิตให้มีสติมากขึ้น ให้รู้ทัน อารมณ์อกุศลเวลามันจู่โจม จะได้ป้องกันไม่ให้มันครอบครองจิต หรือว่าบังคับ ให้เราพูดร้าย ด่าบุพการี หรือว่าใส่ร้ายผู้อื่นหรือว่า ไปกระทำสิ่งที่ นะเลวร้าย สติเนี่ยเหมือนกับตาในนะที่ทำให้เห็น ความคิดที่เป็นอกุศล อารมณ์ที่เป็น ภัยอันตรายต่อจิตใจ นะ เราฝึกอะไรมาเยอะแล้วนะ ซึ่งก็สำคัญแต่ว่า ในการฝึกจิตนะให้มีสติเนี่ย มันเป็นพื้นฐานเลยนะของการนำพาชีวิตให้มีความสุข มีความสงบ นะ มีอย่างอื่นเนี่ย มันไม่ทำให้ จิตสงบได้อย่างแท้จริงหรือเป็นสุขได้อย่างยั่งยืน มีความรู้ ทำมาหากินจนมีเงินมีทองมากมาย แต่ถ้า สตินะ ไม่ใช่เป็นสัมมาสตินะ เงินทอง ลาภยศ ชื่อเสียงอำนาจที่ได้มาก็ไม่ทำให้มีความสุข นะ อาจจะเต็มไปด้วยความรุ่มร้อน เพราะว่ากลัวคนจะแย่งกลัวคนจะ ชิงเอาไป นะ และไม่ว่าจะรักษายังไง ไอ้สิ่งที่มีมันก็ต้องหดต้องหายต้องเสื่อมต้องสลายไป ก็ทุกข์อีกนะ หรือมีแล้วเนี่ยมากแล้วแต่ก็ยังไม่พออยากได้อีก ไอ้ความอยากได้ที่มันเกาะกลุ่มจิตใจ มันก็ทำให้เรานะ ไม่เคยมีความสุข เพราะไม่เคยรู้จักพอเสียที อายุ 70-80 ก็ยังกลัดกลุ้มยังกลุ้มใจว่ายังรวยไม่พอ ทั้งที่ไอ้ที่มีมากเนี่ย ใช้ไปกี่ชาติก็คงจะไม่หมด แถมไม่มีโอกาสใช้ด้วยเพราะเอาแต่หาไม่มีโอกาสที่จะได้พักแล้วก็หยุดเพื่อใช้สิ่งที่หามา แต่ไม่ การดิ้นรนไปหามาก็ทำให้เจ็บป่วย ทำให้เครียดทำให้ กินทำให้นอนไม่หลับทำให้เป็นความดัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรเนี่ยนะมันก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่มีสติ เพื่อที่เราจะได้รู้ทันใจ รู้จักใจของเราและปกป้องใจ นะให้ปลอดภัย จากอารมณ์อกุศล ซึ่งจะช่วยทำให้ใจเนี่ยสงบ นะเกิดมาทั้งทีเนี่ยมันต้องได้พบความสงบใจ ไม่ใช่ว่ามีทุกอย่างเลยแต่หาความสงบไม่ได้ และจริงความสุขเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ไหนเลยมันก็อยู่ปลายจมูกนี่แหละ ความสุขที่แท้อยู่ปลายจมูกแต่คนหาไม่เจอเพราะว่า ปลายจมูกมันใกล้เกินไป ไปหาข้างนอกไปหาไกลๆนะแต่ลืมความสุขที่ปลายจมูก ลืมความสุขที่ใจ งั้นถ้าเรามีสตินะฝึกสติเอาไว้เนี่ย ก็ อย่างน้อยๆความทุกข์ใจก็จะน้อยลงนะแล้วเราก็จะพบกับความ สงบใจได้มากขึ้น เอาละเช้านี้ก็พูดกันเท่านี้